ครับผมวันนี้ก็มาร่วมนะครับมันก็เป็นงานที่เกี่ยวข้องกับ เรื่องของสิ่งแวดล้อมอยู่แล้ว ซึ่งมันก็ตรงกับงานที่เราทำอยู่แล้ว ก็เป็นการช่วยเรื่องของ PM 2.5 ไหมครับเราก็มาร่วมงานก็รู้สึกดีที่เป็นส่วนหนึ่งครับ รู้สึกดีครับผม
อย่างที่อเล็กทำอยู่มันก็คือช่วยลดแบบฝุ่นตรงนี้ด้วย
ก็ด้วยครับคือของเราจะทำเรื่องของสิ่งแวดล้อมอยู่แล้ว มันก็จะแบบว่าคือใช่มันก็หลายๆอย่างอย่าง PM 2.5 มันก็ไม่ใช่แค่ในเมืองอย่างเดียวที่ทำให้มันเป็น แบบนี้มันคือผลของการใช้ชีวิตของเราของคนที่อยู่ไกลๆด้วยมันหลายปัจจัยนิดนึงผมก็พยายามที่จะแบบว่ามีส่วนร่วมในจุดตรงที่เราสามารถที่จะร่วมได้ครับ
ค่ะ อืม
ตอนนี้คือถือว่าเป็นปีที่6แล้วหรือยังไงคะกับโครงการที่ทำมา
ที่เราท
ใช่ครับ อันนี้เข้า รู้สึกว่าเมษาปีนี้จะครบ5 ปี คือเปิดองค์กร แต่ว่าเราอะทำมาก่อนหน้านั้นประมาณ2 ปี ก็รวมกันแล้วก็เกือบเกือบ7 ปีครับ
ถือว่าบรรลุเป้าตามที่เรา
แป๊บเดียว
ำตั้งใจไว้ไหมเอ่ย
คาดหวังไหมคะแบบให้น้องๆรุ่นใหม่ได้
ส่วนตัวครับคือเราไม่ได้คิดเราไม่ได้มีเป้าอะไรขนาดนั้นตั้งแต่แรกเราทำเพื่อแบบความชอบอะไรอย่างเงี้ยแล้วทุกอย่างคือเราก็มีเป้าหมายนะว่าเราอยากจะทำอะไรเราอยากจะทำแบบไหนแต่ทุกอย่างมันมาเร็วแล้วมันก็ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเราก็ไม่ได้นึกว่าแบบเออแบบวันนี้เราจะมาแบบอยู่ในแบบเนี้ยแบบอีกแบบเร็วขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยเราไม่ได้นึกถึงตรงนั้นเท่าไหร่ตอนที่ทำตอนแรก
ค่ะ
โตเร็วมากแบบนี้ปรับตัวทันไหมครับในการแบบปรับ
ก็เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยนิดนึงเหนื่อยกับแบบกับสิ่งที่ต้องเจออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันก็เป็นโอกาสที่ดีแล้วแบบงานช่วงหลังๆมันก็มีแต่งานดีๆทั้งนั้นแล้วก็คนก็เห็นเราในอีกมุมมากขึ้นภาพของเรามันก็ชัดเจนมากขึ้นมันก็เติบโตในงานของสิ่งแวดล้อมนั้นเติบโตอยู่แล้วแต่ว่ากลายเป็นว่ามันมาส่งผลให้เติบโตในงานวงการบันเทิงไปด้วยโดยที่แบบ
ค่ะ อ่า
เราไม่ได้รู้ว่ามันจะเป็นอย่างนั้นเราทำด้วยความชอบด้วยความรักทั้งนั้น
เป้าหมาย
ความรู้สึกก่อนป่ากอทะเลล่าสุดก็ได้รับความสำเร็จอย่างมาก
ครับ
เห็นเล่า
ใช
moment ค่วามประทับใจไว้เยอะมากเลย
ครับผมก็มันเป็นโปรเจกต์ที่เราตั้งใจจะทำแล้วมันอยู่ในความคิดของเรามาหลายปีแล้วแล้วก็แบบมันเป็นแบบเราทำงานทางด้านสิ่งแวดล้อมเราก็จะเห็นตรงนู้นเห็นตรงนี้เราก็เลยแบบอยากที่จะมีอะไรมันเป็นของแบบของเราที่เราคิดขึ้นมาแล้วก็อยากจะชวนคนเข้ามาร่วมกันเยอะๆซึ่งแบบเราเหนื่อยกับโปรเจกต์นี้มากแล้วเราก็จะทำไปอีกอย่างต่ำเนี่ยเราคิดว่าประมาณ18เดือน
อืม
ก็คือได้เป็นโมเดลและกอดป่ากอดทะเลมันเกิดขึ้นแล้วก็มีผู้สนับสนุนผู้ใหญ่ใจดีก็มาช่วยสนับสนุนทำให้มันแบบว่า
ค่ะ
มันไปได้ไกลกว่าที่เราคิดไว้ตั้งแต่แรกเพราะฉะนั้นมันแบบ เราก็ยอมที่จะเหนื่อยแล้วก็ทำมันด้วยเต็มที่พยายามจะจัดการพยายามจะตัดสินใจให้ได้มากที่สุดแต่ก็มีคนช่วยพอมันเป็นโปรเจกต์ใหญ่ขนาดนี้เราก็ไม่ได้มีเวลาแบบเยอะมากอะครับเราแบบ
เป้าหมายเป้าหมายต่อไปมันจะเป็นไงบ้างสำหรับสิ่งที่เราทำ
ครับ คือ เราก็จะเอาประเด็นเรื่องของสิ่งแวดล้อมต่างๆนานาอย่างเรื่อง PM 2.5 เนี่ยเราก็จะเอาเข้ามาร่วมด้วย ในทางไหนอาจจะต้องขอเวลาในการ plan นิดนึงแต่ว่าไอเดียคือการที่เราไปบรรยายไปมีเวทีในทั่วประเทศไทยแล้วก็เอา เนี่ยเอาแบบสิ่งที่เรามีหรือว่าสิ่งที่เราเรียนรู้มาบอกต่อให้กับคนพื้นที่เอาคนจากในเมืองไปร่วมกับคนพื้นที่คือทำหลายอย่างและทำอย่างเงี้ยไปอีกหลาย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 ที่จะทำภูเก็ตจะทำภาคเหนือเชียงใหม่เชียงรายน่านอะไรพวกเนี้ยเรากำลังวางแผนกันอยู่ครับแต่ว่าเรา 18 เดือนหลังจากนี้ชีวิตของเราก็น่าจะอยู่กับกอดป่ากอดทะเลค่อนข้างเยอะครับ
อันนี้คือเต้ยเป็น partner หลักด้วยไหม
ใช่ครับเต้ยเขาก็เป็น partner ครับเราก็แบบเราก็มีคุยกันมีปรึกษากันตั้งแต่แรกอยู่แล้วเขารู้อยู่แล้วว่ากำลังจะมีโปรเจกต์นี้แล้วก็
ค่ะ
พยายามจะดูซิว่าเออคือถ้าเกิดว่าเราทำคนเดียวมันก็ได้ Impact สมมติได้ 50%ถ้าเกิดว่าเต้ยเข้ามาร่วมมันอาจจะได้อีก 50% มันไม่ใช่โปรเจกต์ที่เราอยากให้มันเป็นเรื่องของคนใดคนหนึ่งเพียงแต่เราก็ต้องทำเป็นหน้าที่เป็นพรีเซนเตอร์ของโปรเจกต์ของเราเองให้คนแบบมาสนใจอะไรอย่างเงี้ยแต่พอเอาเข้าจริงๆเราอยากที่จะมาร่วมกันแล้วก็จะชวนเพื่อนๆนักแสดงตอนนี้ผมเจอใครผมก็เดี๋ยวมาร่วมนะเดี๋ยวมาร่วมนะเดี๋ยวปลูกไว้ก่อนปลูกไว้ก่อน
ค่ะ เออ ค่ะ แสดง
นี่คือค่ายครั้งล่าสุดที่แบบต้องถึงขั้นลงขอบคุณเต้ยเลยว่ามีส่วนช่วยเยอะมาก
ครับ ใช่ คือเขาก็ช่วยเราเยอะเขาก็ช่วยเราเยอะแต่จริงๆเบื้องหลังอะเขาช่วยเราเยอะมานานแล้วเพียงแต่ว่าเราไม่ได้มีความจำเป็นอะไรต้องมาออกสื่อมาออกมาบอกใครอะไรอย่างเงี้ยคือแบบมันก็เป็น
ค่ะ
relationship ส่วนตัวที่มันก็เป็นอย่างนี้มาหลายปีแล้วเอาเข้าจริงๆอะนะแล้วเราก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันเสียหายหรือว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่ดีเราก็เลยแบบว่า เราก็ คือยังไงอ่ะเราก็รู้สึก แบบเขาเป็น partner ของเราตั้งแต่แรกแล้วพอเขามาร่วมรอบนี้มันก็ทำให้ทุกอย่างมันดีขึ้นแต่อันนั้นมันเป็นแค่ส่วนหนึ่งแต่สิ่งที่เราเห็นในค่ายในตัวกิจกรรมเองเราเห็นการแบบลุยของเขา
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยซึ่งแบบว่าเออมันใจอ่ะ
หลายคนชื่นชม
แต่
หลายคนชื่นชม
เนาะในมิตรภาพความ
ครับผม
สัมพันธภาพของสองคน
สวยงามนี้ระหว่างเพื่อน
ใช่ครับก็ดีครับก็ดีครับมันก็ได้อ่านคอมเมนต์อยู่บ้างใช่ตั้งแต่ลง IG มานี่ก็คอมเมนต์น่าจะเยอะสุดใน
<laughs>
ใช่ใช่แล้วก็แบบ คนก็เข้ามาคือไปไหนก็มีแต่คนแบบทักเรื่องโพสต์นั้นแต่จริงๆของเรามันไม่ได้ต้องการให้มันไวรัลอะไรขนาดนั้นเราแค่แบบว่าเป็นส่วนหนึ่งที่เราประทับใจของโครงการนี้เราก็ลงเกี่ยวกับอาสาของเราเกี่ยวกับสิ่งที่ความประทับใจของมันอะไรอย่างเงี้ย
ครับเออ ค่ะ
แต่ก็มีแอบดักๆไว้บ้างเหมือนกันเนาะ
เต้ยก็ลง
<laughs> ที่ว่าแฮชแท็ก
อะไรครับ
กลัวหลายคนเข้าใจ
แบบว่าใครแบบนี้ก็จะลบเลยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่คือพื้นที่ของผมมันคือผมมีสิทธิ์ที่จะเลือกใช่ไหมแบบ
ค่ะ
IG ของเราเราไม่อยากให้มันเป็นจุดเริ่มต้นของคนคือมันไม่ใช่กระทู้อ่ะ
ค่ะ
มันไม่ใช่คนที่จะแบบมาแสดงความคิดเห็นในทางลบคือถ้าเกิดว่าใครมาพูดอะไรที่มันลบหรือว่า
ค่ะ
มันเป็นจุดเริ่มต้นให้คนอื่นมาลบต่อเนี่ยผมลบก่อนเลยต่อให้มันไม่มันจะดีไม่ดีไม่รู้อะแต่ผมลบก่อน
อืม อืม
แต่รอบนี้ไม่มีเลยนะไม่มีต้องลบเลยนะ
เออเออ แสดงที่ผ่านมามันเคยเจอคนที่เข้ามา แนวนี้
ของ ผมมันไม่มีของผมมันไม่มีเพราะว่าผมเห็นแล้วถ้าเกิดผมไม่ชอบผมลบอย่างเดียวเลยลบอย่างเดียวเลยแล้วก็ให้ชัดเจนไปเลยถ้าเกิดว่าคุณจะมาคอมเมนต์ผมอยากให้เพจของผมมันเป็นที่
อืม
positive แล้วเราอยากให้มัน
อืม
keep mood แบบนี้ไว้เราไม่ต้องการให้คนมาคอมเมนต์เป็นพันนั้นไม่ใช่เหตุผลที่เราเล่นเล่นมันอะไรเงี้ย
เออ
ใช่ครับ
แต่เต้ยก็ลงเหมือนกันได้
เฮ้ยก็ลง
ใช่เต้ยก็ลงใช่เขาก็ลง
เห็นนะใช่ไหม อืม
คือเขาก็คืออย่างที่ว่าแบบสิ่งที่เราลงมันไม่ใช่สิ่งที่เราไม่ได้รับรู้กันเลยมันเป็นสิ่งที่แบบเราแค่อยากที่จะขอบคุณและอยากที่จะแบบว่า พูดอะไรดีๆให้กันอะไรประมาณเนี้ยใช่
เล็กก่อนลงนี่ต้องบอกกล่าวคุณก่อนไหมครับเออเดี๋ยวเราจะลงนะอะไร
เอ้ยเดี๋ยวเราลงนะ
คือไม่ถึงกับขนาดนั้นแต่ว่าวันก็จริงๆผมมาเขียนไว้สักพักแล้วแต่ว่าด้วยความที่งานเยอะเรามันยังเขียนไม่เสร็จก็เลยยังไม่ได้ลงแล้วเราก็แบบว่า คือแบบพยายามจะเขียนออกมาพยายามจะนึกถึงเหตุการณ์แต่พอกลับมาเราก็ไม่ได้พักอ่ะมันก็เลยแบบ ก็เลย ก็เลยแต่ไปคอมเมนต์ของเขาถ้าจำไม่ผิดนะประมาณวันก่อนที่เราจะโพสต์
ค่ะ
เขาโพสต์อะไรสักอย่างแล้วเราก็ไปโพสต์ของเขาบอกว่าแบบเออเดี๋ยวเรากำลังจะลงเรื่องของยูนะอะไรประมาณเนี้ย
อืม
แค่นั้นแค่นั้น
แคปชั่นนั้นกี่วันเนี่ย
โอ้ไม่รู้ครับ
<laughs>
มันหลายแคปชั่นมันหลายแคปชั่นเราต้องขอบคุณแบบอยากจะมันคืองานมันไม่ใช่แค่ผมกับเต้ยอย่างเดียวมันมีผู้ใหญ่ใจดีที่แบบเป็นผู้ใหญ่ที่แบบน่ารักกับเรามากแล้ววันนั้น
เออเออเออ ค่ะ
มันเป็นวันที่เรารู้สึกว่ามันเป็นวันประสบความสำเร็จขององค์กรของเรากับเต้ยมากๆเราก็เลยรู้สึกว่ามันเป็นช่วงที่เราอยากจะ
ขอบคุณ
ขอบคุณอยากจะขอบคุณมันแบบเราแบบจะน้ำตาไหลหลายรอบแต่ว่าก็ต้องฮึดสู้เหนื่อยก็เหนื่อยนอนก็ไม่ได้นอนเตรียมงานมาต้องทิ้งงานอื่นเป็นอาทิตย์ก่อนหน้าล่วงหน้าไปเตรียมไปจัดเวทีแล้วก็ทีมงานของเราก็เครียดกดดันกันทุกคนแล้วพอมันประสบความสำเร็จมันเหมือนแบบ กลับมาเราแบบว่า
ลง
โล่งโล่งมากโล่งมากแต่จะทำอีก 10 รอบ
และหลังจากนี้การ พอภาพมันออกมาแบบนี้ต่อไปการทำงานร่วมงานกับเต้ยก็สะดวกสบายใจมากขึ้นในการที่จะติดต่อ
จริงจริงๆไม่เคยผมไม่เคยรู้สึกว่ามีอุปสรรคกับการทำงานกับเต้ยเลยผมไม่เคยรู้สึกเลยแล้วก็ไม่เคยรู้สึกว่าต้องปิดบังหรือต้องไม่
ค่ะ แต่คิดแต่ของใจ
มัน ไม่รู้สึกว่าจะต้องเป็นอย่างนั้นแล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องไม่ดีเรารู้สึกว่ามันเจอกันทีไรมันก็มีแต่เรื่องดีๆอะแล้วเราจะไม่ทำทำไมอะไรเงี้ยเราคิดอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
โอเคนะขอบคุณครับ
ครับ
ตอบนี่นะ